สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Wee Channel ครับผม มาพบกับวันที่รอคอยนะครับ ของแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันวันแรกนะครับ ที่เราเก็บแตงกวาญี่ปุ่นกันนะครับ เดี๋ยววีจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูว่า ผลผลิตลูกของแตงกวาญี่ปุ่น จะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่ครับวันที่รอคอยเดือนเศษๆครับผม กับการปลูกแตงกวาที่พี่ๆพี่ชายผมนะครับเนาะปลูกกันมา แล้วก็มาดูวันที่เก็บผลผลิตครับผม นี่ครับผม หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหครับ ลูกน่ากินเลยครับ ใครที่อยากจะได้ผลผลิตนี้นะครับผม อยากจะเอาไปรับประทานนะครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะส่งให้นะครับ ส่งให้นะครับ ถ้าไม่ไกลไม่ไกลมากนะครับ นี่ครับ วันที่รอคอยก็มาถึงแล้วครับ เก็บผลผลิตของแตงกวาญี่ปุ่นครับผม เป็นวันแรกครับหนึ่งเดือนเศษๆครับผมของการเก็บแตงกวาครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็มืดฟ้ามัวฝนครับ แต่ก็ตกไม่เยอะครับผม นี่ครับเจ้าของไร่ดีใจครับ ผลผลิตวันแรกได้เยอะครับผม <coughs> นี่ครับพี่ๆครับ ใครที่อยากทานแตงกวาญี่ปุ่นนะครับผม รสชาติมันก็คือหวานนะครับ หวานกรอบหอมด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ขนาดต้นยังไม่ขึ้นขึ้นตาข่ายนะครับ ก็ได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ การเก็บครับผม การเก็บก็ง่ายๆครับผม แต่จะปวดเอวนิดนึงครับ ช่วงแรกๆครับผม อีกหน่อยถ้า ขึ้นตาข่ายปุ๊บเราก็ยืนเก็บได้สบายแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับผม นี่ครับ โอ้โหครับ นี่ครับผม การรอคอยครับผม ในเดือนเศษๆของการเก็บแตงกวาญี่ปุ่นครับ อันนี้คือเจ้าของสวนครับ พี่ชายผมเองนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ วันนี้เก็บเก็บทั้งวันนะครับเนาะ เก็บทั้งวัน ได้ได้เยอะเลยครับ ทุกท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อการติดตามการดูผลผลิตของแตงกวาญี่ปุ่นนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wee Channel ด้วยนะครับ ที่ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าผลผลิตแตงกวาญี่ปุ่น ที่บางท่านก็เคยเห็นนะครับ บางท่านก็ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าหน้าตาลูกของแตงกวาญี่ปุ่นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ ช่วยกันเก็บครับ วันนี้มีกันอยู่ห้าหกคนครับผม ที่ช่วยกันเก็บตรงนี้นะครับ เราจะเก็บทุกวันหรือเว้นวันเก็บครับพี่ เว้นวันเก็บนะครับเนาะ นี่ครับ
คัดไซส์ครับ
นี่คือการคัดไซส์ของแตงกวาครับ แล้วก็นำไป ไปทำอะไรอีกพี่
ส่งโรงงานครับ
ส่งโรงงานนะครับเนาะ ครับใครสนจิตสนใจอยากทานแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เมนไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม แล้วเราก็จะจัดส่งให้นะครับทุกท่านที่อยากทานนะครับผม นี่ครับ นี่บริเวณ สวนแตงกวานะครับ วันนี้บรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนนะครับ ร่มเย็นดีครับวันนี้ครับ นี่ครับ นี่คือผลผลิตวันแรกที่เราเก็บเกี่ยวกันครับ <coughs> เจ้าของสวนดีใจเลยครับพี่ชายว่าแตงกวาเก็บวันแรกลูกใหญ่พอพอสมควรครับพอใจแล้วครับ
โอ้โห บอกแกหน้ามา
ขอบคุณกำลังใจทุกทุกท่านนะครับผม ที่ติดตาม รับชม คลิป การปลูกแตงกวาจนถึงเก็บแตงกวานะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมว่าให้เป็นกำลังใจให้ Wee Channel ครับผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับ นี่ครับเจ้าของสวนครับผม เมื่อเช้าตอนกลางวันร้อนครับลืมแต่ตอนเย็นนี้ลืมเอาผ้าออกครับผม ออกไม่ได้แล้วครับ <laughs> รีบเก็บครับฝนก็จะตกครับผม <coughs> นี่ครับ วันนี้เก็บได้หลายกระสอบเลยครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกๆไลค์นะครับผมทุกๆคลิปนะครับของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม มีจะถ่ายให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะครับผม <laughs> คลิปหน้าเราก็จะมาดูอีกครับว่า แตงกวาจะลูกใหญ่กว่านี้อีกไหมนะครับ แล้วก็มาดู แต่แต่วีคิดว่าตอนนี้ มันก็ เก็บยากนิดนึงนะครับเพราะต้นมันต่ำอยู่นะครับต้นมันต่ำยังไม่สูง แต่ถ้า พอต้นมันขึ้นตะข่ายปุ๊บ ก็จะเก็บ แตงกวาง่ายกว่านี้ครับผมเพราะได้ยืนเก็บนะครับอันนี้ได้ก้มเก็บนะครับเพราะว่าลูกมันกำลังกำลังโตนะครับ ฝนก็เริ่มตกมาแล้วครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wee Channel ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ